เมื่อเฮียนุ้ยเปิดร้านสุกี้ น้องพลอยเลยพาพี่ๆมารีวิว
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะ
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับ Pigkaploy
เฮ้ยพี่รู้จักด้วย
Pigkaploy ยูทูบเบอร์ชื่อดังสายกินสายเที่ยว
ใช่ คือเรื่องกินเรื่องเที่ยวเนี่ยขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ ไปมาทุกที่แล้ว
เอ้ยไปกินอะไรขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ย
ขั้วโลกเหนือเนี่ยมันจะเป็นข้าวซอยขั้วโลกใต้จะเป็นผัดสตอ
โอ้ โลกเหนือข้าวซอยผัดสตอบ้า
นั่นภาคภาคเหนือภาคใต้
ภาคเหนือภาคใต้
นี่พามาร้านอะไรไอ้ไอ้ไอ้อะไรหมาป่าอะไรเนี่ย
หมา
โอ้จริงๆพี่ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยถนัดไอ้ร้านพวกเนี้ย นี่เอาจริงๆแล้ววันหลังก็พาพี่ไปร้าน
เท่าไหร่กับพี่เล่นหมาป่า
บนเฮียอะไรกันเนี่ย
เฮียใจเย็นเฮีย
การเปิดตัวครั้งใหญ่สุกี้สายพานรถซิ่ง
และนี่คือสุกี้สายพาน ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สามสวนไปครับ ชี้ไป
ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะ
ครับ
เฮ้ย
สวนไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็วๆปิดรถอย่ารถเลยสาม
ไหนมึงไหน
สอง หมดเวลาครับหยุดรถครับหยุดรถครับ
เอ็ม เค ครับผมขอจองโต๊ะหน่อยได้ไหมครับ หกเจ็ดเมนูแล้วกูยังไม่ได้อะไรใส่ชามเลย
จะมีคนคีบทันหรือไม่ อาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้าและทาง YouTube สี่ทุ่มสี่สิบห้าห้ามพลาด